เห็นตัวไหมครับ นี่อีกตัวนึงครับกบครับ ทีนี้ถือว่าเขียด กบบ้านผมเยอะจริงๆนี่ก็เหมือนมันไม่ค่อยกลัวคนนะทุกวันนี้ อืมแปลกดี มันมาเล่นกับไฟเฉยเลยครับ อืม มาเล่นกับไฟครับ เห็นนะครับ ก็แปลกดีธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนแปลง แต่อุดมสมบูรณ์นะครับ ขนาดผมเอากล้องจ่อหน้ามันมันยังไม่กลัวเลยครับ ดูนะครับ กล้องจ่อหน้ามัน มาถึงบ้านเมื่อกี้ครับ แล้วก็ ลงมาตามเพื่อนเข้ามา ปักเบ็ดตามทุ่ง ปล่อยมันไว้ครับ เราแอบเปลี่ยนเหยื่อเพื่อนไปครับ ขออนุญาตอย่าดราม่านะครับ มันเป็นวิถี ชาวบ้านครับ ตอนนี้เรากำลังตามลูกพี่ครับตัวแรกครับ ปลาขอน้อย น้ำเพิ่งมาปลาก็เลยตัวเล็ก ที่เสียบเหยื่อแล้วก็ไส้เดือนครับวันนี้ เหลี่ยม ดูรุ่นปลาโอ้ย ใหญ่กว่าไข่นิดนึงครับ แต้มที่สาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีเสียงดังครับดังครับดังครับจะหลุดไหม มีเสียงนะครับ
ยากคือดอกเบ็ดรุ่นนี่
มีเสียงนะครับ
ไม่รูด
เสียก่อนบอกว่าเนี่ยกินดอก
โอ้ย
เอาขึ้นดินแห้งเนี่ย เอาถือว่าเป็นแต้มครับสวยที่สุดแล้ว ตัวประมาณสี่ขีด โอเคแต้มที่สี่ ยุ่งยุ่งเลยครับเอ้ยโยเอ้ยโยมีมีตัวมีตัว ใส่เดียวกันครับ ใส่เดียวกันครับเสียก่อนไม่อยากลงน้ำครับ
หาง
ใส่เดียวกันครับใส่เดียวกันครับ เฮ้ยลงไปก็ได้หรอก
เลย
ยก
โอ้
โอ้ยบ่ได้ตื่นนี่ว่าน้ำ สรุปแล้วได้ลงน้ำ
โอ้ยบอกไงมากินตัวนี้
อีหลีครับ ฮะ
บอกไงมากินสูดขึ้น
ปลาคอใหญ่มากินปลาคอน้อย
เออ
แต่บ่ติด
ติดมันก็ ดูดนี้ตัว
ปลาคอใหญ่มากินปลาคอน้อย
อืมจังสิปลาคอใหญ่มากิน
เขาบอก
มาสวบอีก
อืม จับเงี้ยเขียนมาใส่ใส่ทั้งสี่สักสองสามลังสิ
โอ้ยเบ็ดมันน้อย
ปลาคอใหญ่มากินนะครับปลาคอใหญ่มากิน
มันเป็นลักษณะจังสิ มันจะประมาทด้วย
สื่อกันบอกว่าอย่าประมาทแต้มที่หกครับหมานครับวันนี้หมาน ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ใจรัก ดู เส้นทางนะครับ โอ้วันนี้มีความสุขมากๆลุยกันเละเทะเลยครับ ที่นี่ครับเบ็ดครับจมเลยครับ เจ้าของพื้นที่ไม่เห็นครับ ชมครับชม ลุ้นครับมีตัวไหม เงี้ยวอีกแล้วครับท่าน โอ้ครับตัวแรกครับปลาดุกครับยกเลยครับยกเลย ไซส์ขนาดไหนครับเสียกรบอกลุ้นเอาเอง ปลาดุกนาครับ ติดเบ็ดชัดๆดูนะครับ ดุกซิงครับมันจะมีไอ้จุดๆอยู่
ดุกอุยดุกอุย
เอออุยอุยดุกอุยครับดุกอุย เจ้าถิ่นครับบอกดุกอุย ต้องใช้ความระมัดระวังในการปลดด้วย มันไม่เหมือนบ่อเพราะปลาดุกติดปุ๊บเราจะปล่อยทันที ปลาดุก อุ้ยไรซิง ปลาดุกอีกแล้วครับ ผิดครับเจ้าถิ่นผิดครับปลาช่อนครับใสสวยครับเกือบสี่ขีดครับ เพื่อ safety ครับ กินลึกไม่ต้องไม่ต้องกลัว <laughs> กินลึกครับ สวยครับตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวยตัวนี้สวย เทคนิคในการปลดปลากินลึกครับ เอาอะไร สักอย่างไปแงะปากมันดู แล้วก็ดึงเบ็ดออกมาฟรึบ ห้องเรียนชีวิต